สวัสดีจ้า มาพบกันกับมีนาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมาหาหัวไชเท้านะคะเดี๋ยวเราไปชมกันว่าหัวไชเท้ามันอยู่ตรงไหนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมีนาจะมาเล่าให้ฟังนะคะ นี่จะเป็นหัวไชเท้าที่ชาวเกษตรกรเขาปลูกทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วพอหน้าหนาวมาเขาก็จะจับแข็ง เขาก็จะเป็นน้ำแข็งหลังจากนั้นเขาก็จะเน่าเปื่อย กลายไปเป็นปุ๋ยนะคะ นี่คือชาวเกษตรกรเขาจะปลูกทิ้งเอาไว้ก่อนที่หิมะจะลงนะคะ ตอนนี้ก็เราก็มาแอบด้อมด้อมหานะคะ เขาปลูกทำปุ๋ยนะคะ เขาปลูกไว้ทำปุ๋ย นี่หัวไชเท้านะคะ แต่เราก็ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า หัวไชเท้าแข็งค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาแก่นะคะ เขาเป็นน้ำแข็งค่ะ ตอนนี้เราสามารถเอาไปปอกทำซุปทำอะไรได้นะคะ แล้วเราจะเอาไปด้วยนะคะ ถ้าหลังจากที่หิมะ หัวไชเท้าละลายเมื่อไหร่นะคะ เขาก็จะกลายเปื่อยเน่าเป็นปุ๋ยทันทีนะคะ นี่เราก็จะมาหาเก็บแบบนี้นะคะนี่ นี่จ้า อันนี้แตก อันนี้ไม่สวย เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะคะ อันนี้เขาปลูกเป็นปุ๋ยจริงๆนะคะ พอถึงเวลานี่ช่วง ช่วง สักเดือนหนึ่งแล้วเขาก็จะมาไถกลบนะคะ หลังจากที่ บรรยากาศเริ่มร้อนนะคะ เรามาชมกันนี่จ้ะ นี่หัวไชเท้านะคะ อันนี้ก็อาจจะไม่สวย จะมีรอยแตกนะคะ ไป เราไปกันต่อค่ะ มีเยอะค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยสวย เขาไม่ได้ปลูกรับประทานนะคะ ต้องเข้าใจนะคะ เขาปลูกเพื่อเป็นปุ๋ยนะคะ นี่หัวใหญ่ๆจ้ะ มันสวนมันกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็จะ อุ้ย หมดแรง <laughs> ต้นถอนกลับ อันนี้นะคะ เห็นสังเกตไหมคะ นี่เมียจะตัดให้ดูเลยนะคะ ตัดแทบไม่ลงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นน้ำแข็งค่ะ ถ้าพูดดีๆนะคะ ก็ปานกับว่าเท่ากับว่ามาขโมยของเขา แต่ว่า เขาปลูกทำเป็นปุ๋ยจริงๆนะคะ นี่กว้างใหญ่ไพศาลที่ประเทศเยอรมันนี่คือเรื่องจริงนะคะ เขาจะหว่านทิ้งๆคว้างๆเอาไว้พืชผักหลายๆอย่างนะคะ พอถึงเวลาเขาก็จะเน่าเปื่อยไปเอง นี่ก็อีกหัวหนึ่งนะคะ สวยๆ เบี่ยงมาทางนี้ก็ นี่ตรงนี้ก็อีกหัวหนึ่งนะคะ นี่ หัวสวยๆ นี่จ้ะ นี่ตรงนี้ก็หัวงามๆเลยนะคะ หัวไชเท้างามๆเลย นี่ เราเอาไปเยอะไม่ได้นะคะเราไปแค่พอทานเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาละลายมานี่เขาก็จะเปื่อยนะคะเขาก็จะเปื่อย เราก็จะเอาไปแค่ไม่กี่หัวแค่พอทานต้มซุปหม้อใหญ่ๆนะคะ ถ้าตราบใดที่เขายังแข็งอยู่ตรงนี้นะคะเราก็สามารถมาเอาได้เรื่อยๆเขาจะไม่เน่านะคะ เรามาเดินชมกันนะคะมันกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหัวที่ตั้งสวยงามมากเลยนี่สองหัว นี่ตั้งสูงขดโอขดเอสวยมากอันนี้ก็เป็นอีกหัวหนึ่ง ที่เสียบยอดขึ้นมาได้สูงมากอันนี้รู้สึกว่าจะอ่อนนิ่มไปแล้วนะคะนี่ พอมันอยู่สูงเกินนะคะ อยู่สูง ถ้าเป็นหัวต่ำๆเลยอย่างนี้นะคะนี่ อย่างนี้นะคะนี่ หัวต่ำๆนี่อันนี้เช่นกันนะคะ อ่านี่อันนี้สวยๆเลยจ้ะ นี่ มีนาก็ได้สี่หัวใหญ่ๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวนไปหาจักรยานเราคืนค่ะก็อยู่ติดกับบ้านมีนานี่แหละค่ะไม่ไกลค่ะ นี่เยอะแยะเลยนะคะ มีแต่หัวไชเท้าจากตรงนี้ ก็อย่างที่มีนาบอกนะคะเขาไม่ได้ปลูกขายนะคะ ปลูกทิ้งทิ้งคว้างๆเป็นอาหารสัตว์เป็นปุ๋ยนะคะเป็นปุ๋ยย่อยสลายได้ดีมากเลยนะคะถ้าปลูกเป็นปุ๋ยเขาก็จะเน่าเปื่อยลงไปในดินนะคะอุ้ยหัวนี่ใหญ่จริงๆค่ะ นี่หัวนี่ใหญ่มากเลยนะคะนี่ นี่ โอ้ยนี่หัวแตกแต่หัวใหญ่ดีมากเลยนะคะนี่ ไป เราไปหาหัวสวยๆกันใหม่ อุ้ยมีเยอะค่ะ มีเยอะหัวใหญ่ๆสวยๆส่วนมากแล้วจะแตกนะคะ ต้องหาหัวเล็กๆที่อยู่ใต้ดิน นี่หัวอย่างนี้อย่างนี้โอเคค่ะ นี่ ตรงนี้ก็มีเยอะอยู่นะคะนี่ แต่ส่วนมากแล้วหัวลอยๆนี่เขาจะนิ่มแล้วนะคะ เพราะเขาโดนความเย็น อู้อันนี้นิ่มแล้วค่ะหัวใหญ่มากเลย นิ่มแล้ว นี่ นี่หัวหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็ถือว่า นิ่ม เดี๋ยวดูหัวนี้นะคะ หัวนี้จะออกเขียวๆหน่อยหนึ่ง โอ้ย นิ่มค่ะมันนิ่มเพราะว่ามันน้ำแข็งนะคะมันจับแข็งเสร็จแล้วมันก็น้ำแข็งละลาย มันก็เริ่มหาทางที่จะตุยนะคะ นี่เอาหัวเล็กๆดีกว่า นี่จ้ะ นี่หัวแบบนี้พอค่ะ อืม นี่ก็เราก็จะไปที่จักรยานของเรานะคะ เป็น เราเราเรามาด้อมอันนี้กันนะคะ ว่าเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นยังไง โอ้ อันนี้ฉ่ำเลยนะคะ เรามองเห็นเลยว่าฉ่ำก็คือเขาละลายนะคะนี่ เขาน้ำแข็งเขาละลาย ถ้าตาถ้าเกิดว่าไม่แข็งนะคะ น้ำแข็งไม่จับน้ำแข็งนี่ถือว่าดีมากเลยนะ เดี๋ยวเขาจับน้ำแข็งแล้วเนาะ มาชมหัวนี้อีกหัวหนึ่งนะคะ โอ้อันนี้ก็ นิ่มแล้วค่ะ นิ่มแล้วไป ไปต่อ มันก็เป็นจักรยานของเราที่ปั่นมาเก็บนะคะ นี่ถ้าจะได้ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ ที่อยู่ใต้ดินนะคะ ที่เขาไม่จะที่เขาไม่ค่อยสูงขึ้นมา นี่จ้ะโอ้อันนี้หัวเล็กไปค่ะ อืมเอามาดูหัวนี้หน่อยสิคะหัวนี้นะคะ นี่โอ้อันนี้อันนี้ไม่ได้แล้วจ้ะ เน่าแล้วไป พามาชมลานกว้างชมดูลานกว้างๆของหัวไชเท้าหรือปุ๋ยอย่างอื่นที่เขาปลูกให้กับธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติใต้ดินที่ย่อยสลายเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วก็ไส้เดือนสัตว์ต่างๆ ก็จะมีปุ๋ยใต้นี้จะมีแต่หัวไชเท้านะคะ นี่เยอะมากเลยนะคะ แต่เขาไม่ได้หว่านถี่ๆเขาหว่านเป็นห่างๆนะคะ เดี๋ยวให้มาชมอีกทีหนึ่งนะคะ นี่จ้าคือหัวไชเท้านะคะ นี่อุ้ยอันนี้แข็งดีอันนี้ดึงไปด้วยนะคะ แต่ไม่อุ้ยดึงไม่ขึ้นค่ะ อ่านี่ถือว่าสวยนะคะ อันนี้ จะเอาให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ นี่คือร้านกว้างๆของเขาเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยจ้า ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ